วิธีกรีดยางนะครับ เราจะต้องลุกมาตั้งแต่ตี 4 ถึงตี 5 นะครับ มากรีดยางรอบๆนะครับ โดยก็อยู่ตี้ก๋างโต้งนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลงต้นกล้านะครับ หรือปลูกนานะครับ จะได้หันว่าก็จะได้ข้าวมากินนะครับ ว่าจาวนาเปิ้นตุ๊กข์ยากขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับลูกเพจทุกท่าน เดย์ 2 วันนี้อ้ายทียังอยู่ตี้เจียงของนะครับ วันนี้ก็จะปาไปแอ่วผ่อบรรยากาศนะครับ วิถีชีวิตคนเจียงของว่าเป๋นอย่างไรครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตี้บ้านนะครับ แต่ว่าบ่ได้โชว์ผ่อนะครับว่า ตี้บ้านอ้ายทีมี เกยเลี้ยงผึ้งตวยนะครับ เลี้ยงผึ้งเอาน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บ่มีผึ้งแล้วนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะเตียวไปเอารถพ่วงนะครับ แล้วก็ไปกิ๋นข้าวงายก่อนนะครับ ข้าวงายก่อนเอาแฮงนะครับ ก่อนไปแอ่วโต้งนะครับ วันนี้ก็จะไปตี้บ้านป้านะครับ วันนี้เปิ้นก็มาอยู่กั๋นหลายเนาะ เนื่องจากเป๋นหยุดยาวนะครับ หยุดยาวลองวีคเอนด์ช่วงเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวก็ไปผ่อกั๋นเลยว่าวันนี้เปิ้นจะเยียะหยังกิ๋น สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว อ้ายทีขี้เล่ามาแล้ว
จะไปโต้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำแคบหมู
เนี่ยอย่าง อ๋อ นี่ครับ
แคบหมู เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ครับ น้ำเงี้ยวหม้อใหญ่ น้ำเงี้ยวเจียงฮาย เจียงของ ครับ ตอนนี้อ้ายทีก็พร้อมแล้วนะครับ ตี้จะปากู้คนไปแอ่วผ่อโต้งนะครับ
เจ้าของสวนเขาอยู่
ขึ้นเลยเหรอ Let's go. Go, go. บรรยากาศบ้านบุญเรืองใต้นะครับ อำเภอเชียงของ
บ้านหมอดาวค่ะ
โอ้ เปิ้นเยียะโต้งกั๋นแล้วนี่ โอ้ อันนั้นคนไล่กากะ ป่านี่น้ำหยัง น้ำหยังครับ
แม่น้ำอิง
อันนี้น้ำอิงนะครับ น้ำอิงตี้อำเภอเชียงของนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ช่วงนี้น้ำก็นักนะครับ เนื่องจากฝน เป๋นหน้าฝนนะครับ ฝนตกตลอด เมื่อคืนก็ตกคืนฮุ่งนะครับ ลำไยเริ่มติดลายนะครับ เป็นฤดูที่ใกล้จะได้กินลำไยแล้วนะครับ เป็นทางระหว่างที่เราจะไปสวนนะครับ ใหญ่หรือยังเนี่ยแม่ป่าพายุง
เดี๋ยวก็ออกอ่ะ
นะ
ปา
ขวามือนะครับขวามือก็จะ
เนี่ยใช่มือสวนปาล์มปุ่น
ฮะอ๋อ <laughs> ซ้ายมือก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับปาล์มชาวบ้านนะครับ ซึ่งนี่ก็ปลูกหลายอย่างขวามือนี่เป็นอะไรอย่างครับแม่ป่าเนี่ย
ไอ้
มันกะ
มันสำปะหลัง
อ๋อมันเป็นมันสำปะหลังนะครับ
อันนี้คือยางพารา
ครับแล้วก็ตั้งแน่นี่แฮมนี่ก็คือสวนยางพารานะครับ เป็นเกษตรวิถีชีวิตบ้านๆนะครับก็ ปลูกกันยากหลากหลายนะครับเนาะเนี่ยซ้ายมือก็ปาล์มอยู่ครับทางหน้านี่ก็เป็นสวนยางพาราแล้วครับ
ไอ้หน้าส่วนผสม นี่เดี๋ยวไป นี่ส่วนปาล์ม
ครับมาจากนี้ก็จะเป็นปาล์มล้วนๆนะครับสวนปาล์ม เปื้อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตก สวัสดีครับ
อันเนี้ย
<laughs> โอ้แก้วมังกรออกหน่อยแล้วนะครับ แล้วขายเยี่ยหอยแม่นี่ไป ลงปัน
ตะมอน
อันนี้บ้านอย่างนะบ้านซ่อ
บ้านซ้อตำบลบุญไอ้ตำบลห้วยซ้อ
อ๋อนี่นาหลุมที่เขาเคยมา
โอ้โหแหละ
อันนี้เป็นนาปีมาก่อนไม่ว่าเอ้ยไม่ใช่นาปัง
นาปี เดี๋ยวนี้นาปี แต่ทำปังได้
ตียายเคยไปผมเจที่นี่นี่
แล้วปุ่น ตรงบนปุ่นมันมีแหบเสียนี่ยายมี นี่นะก็ก่อน
ซ้ายมือนะครับ อย่าบอกไปทางนี้นะ <laughs>
โอ้โห
เพื่อนเนี่ยมาปิดไม่ไป มือผ่าน
มันเป็น
อ้าว
กี่ชั้นเหรอ
แมน
ไปเอาเจ้าสวนเก็บยาง
สวัสดีครับ ตรงน้อยนี่อย่าง
เก็บยาง
เธอไทยตัวลง วาดเอากะ
ยาง
ผมขอลองเก็บสักอันได้ก่อน
พูดว่าน้ำโป้อยู่ในปุ่นขอก็อยู่ในปูน
ครับ
วิธีเก็บยางค่ะ
อันนี้ได้กูวันครับ ก็หน่อยได้กูวันก่อน
ฮะ แล้วนี่แม่กีดกันได้ตีลูกทำอะไร
อืม
บุ๊ก
แผ่น
ครับอะไรนี่
แผ่นหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่บาทนะครับ
ฮะ
แผ่นหนึ่งแต่
มันเป็นกิโลกะ
กิโลขายไปโลโลตะไรครับบ้านแถวเดียว
เดี๋ยวนี้ ที่เหลือแต่นี่ซับแปดเด้มหูเดี๋ยวนี้
อ๋องั้นเราไม่
วางก่อน30ปลาย
นี่ครับแล้วก็เอาอย่างควาดครับ
นี่ขอเอ๊ะ นั่น
อ๋อควาดตาข้าง
พูดน่ะ พูดอยู่พูดน่ะ
บ่ใจเปิดจะทายนี่คอมเมนต์บ่ได้
จะทายคอนเทนต์เฉยๆ
ทางคอมเมนต์นะ ก็
ทายคอ เราต้องแหหน้าหมอก่อน
ถ้าหมอน้ำออกน้ำก็จะฮัดไปสู่เก่าว่ะ
อ๋อเออ
ต้มก๊อก
ต้องยาวนะครับ
อันนี้ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ครับเราก็จะเทน้ำออกก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็นี้ควัดตาข้างนะครับ นี่นะครับ
ความ
นี่ครับแล้วก็เอาไปขายได้นะครับโล28 บาทนะครับ เนาะ แต่ต้องมากรีดละไว้เนาะตอนเจ้า
กรีดละไว้ วันไหนถ้าไม่มีเงินก็มาเก็บขายได้เลย
อ๋อ
เราไม่ว่ากันหรอก
แล้วมีที่แฮบซื้อบ้านแถวเนาะ
ตลอด24 ชั่วโมง
อ่า
มีแฟนเนี่ย
เดี๋ยวนำค่ะตะพุ่น เพิ่นกำลังใส่ข้าวใส่ปุ๋ยนานะ บรรยากาศ แบบนี้เลย ภาษาครับการมากรีดยางกับมาเก็บยางนี่เราต้องเก็บจะไรครับเก็บจะไรครับ
ตอนแรกก็ต้องมากรีดเนาะตื่นตีประมาณตี 3เนาะ
ตีสามไหมเจ้า
ตี 3แม่เจ้ากรีดเนาะกรีดเสร็จแล้วก็
ครับ
เราก็กลับไปนอนได้เนาะนอนรับก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็ประมาณสัก11 โมงเนาะก่อนเที่ยงหรือว่าเที่ยงวันก็ได้มาหยอดน้ำกรด
ครับ
หยอดน้ำกรดให้มันแข็งตัวเนาะให้มันแข็งตัวแล้วก็ สมมติว่าจากนั้นหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วถ้าเรากรีด
มันก็จะแข็ง
มันก็แข็งนะถ้าว่ากรีดประมาณสัก ได้สัก6 เมตรหรือว่าหกเจ้าเนาะ6 เมตรหกเจ้า
พวกมีคือยังไงครับ
เออเจ้าเจ้า6 เมตรคือว่ามีดเนี่ย6 วันหกเจ้า ก็เก็บขายได้
อ๋อ ต้องมากรีดหกวันหกเตือก่อนถึงจะขายได้
ประมาณหกเจ้าเจ้า
ครับ
ประมาณหกเจ้า เออ
ครับแล้วก็กรีดวางละไว้อะวันไหนแค่ขายก็ขายได้ครับ
ประมาณ6 เจ้า เออ เจ้าหนึ่งก็กรีดมีดหนึ่งเจ้า
ละกิโลละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้กิโล28 บาทเจ้ายางก้อนเนาะยางก้อนช่วงนี้กิโล 28
อ๋อ ครับ ขายตีบ้านเฮานี่ครับ
ไอ้ขายไอ้บ้านห้วยซ้อเจ้าแบบนี้ติฮับซื้อเจ้า
บ้านห้วยซอก อืม ครับ
เนี่ย
คนบอกว่า
คนกี่แต้มพุ่น
กรีดยางอยู่ใต้บ่ปลอดภัยนะครับมากรีดอยู่บ้านบนเหลืองก็ได้เหมือนกันครับผม
นี่มันมาได้
อ๋อใส่ไหนครับ
ของกินยาง
สามารถเอาไปขายได้เลยนะครับใกล้ๆนี่ก็
เออ ไอ้ไปขายได้เลยแต่ไปเก็บลายไปผมกัน
อ๋อ
แล้วแต่เราให้
พอข้ามพ่อกันเนอร์พอคอยกันเนอร์ พอข้ามหินไม้เตือนใช่ไหม
มันผูกนัดมันแบบนี้เนี่ย จ่ายมาถ้าเหลือให้เดี๋ยวได้เฮียง
อ๋อ อ๋อนี่กะที่อยู่พื้นดินนะครับ
พูดหน่อยแขนพูดน่ะ
ไหนอ๋อ
พูดน้อยๆมันน่ะ
ไหนเอาหน่อย ต้องคูดกะ
พูดไหนพูดไหน
อ๋ออยู่มันออกทางบนกะ
เออ
มันจะอยู่พื้นดินกะ
โอ้
พันในอย่างนี้ป่ะ
อัน ตรงแล้ว
แล้วเราตัด
นะพอนั้น เอานี่
จะได้ครับ มิฮักเลยกะ ฮักได้เลย
เขาจะเอาเป็นเขาจะนี่เขาก็ เขาจะกำเขาก็ตัดเที่ยวกะกำไป
อ๋อ
เขาบอกไง
แม่ปลาเอามีดมาหน่อย
ลูกนั่งแต่ก่อน
กำตั้งปลายมันกากำตั้งปลายกา
จะเอาไปกิน
เอออันกา
ได้นะคะมาได้แล้ว
วันนี้แม่ปลาก็จะมาโชว์วิธีปลูกบักคะนัดนะครับ ว่าต้องแยกจะไรนะครับ ก่อนอื่นก็คูดไปก่อนกันไหม
เจ้า ขุดไปแล้วก็อันนี้ก็ปลูกเนาะ
อ๋อหัวมันนะกะทำปลูกได้กันครับ
เจ้า
อ๋ออีแล้วมันจะขึ้นนี่
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า
อ๋อมาอี ไปแล้ว
เออเขาว่าป่าเจ้านะเจ้าว่าลงทะเบียนน่ะนะ ที่ไรละหมื่นน่ะนะ
ครับ
ต้องมีวิธีทำแบบนี้แบบนี้
เออแม่น
ต้องถ่ายรูปลงโดยมีการลืมยาก
ครับวันนี้ไอทีก็อยู่ที่กลางโต้งนะครับโต้งนานะครับที่ ปลูกข้าวแล้วนะครับใหม่ๆครับ นี่ก็ปูนานะครับที่ตายไปแล้ว เนาะ มีใครตัว ตายได้ยังไง นะครับมาดูวิถีชีวิตนะครับคนเจียงของว่าช่วงอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับหลายคนที่ไปแยกการอยู่กรุงเทพหรือที่อื่นที่ไกลนะครับที่ บ่ค่อยได้ปีกบ้านนะครับเนาะก็ มาพอบรรยากาศให้หายคิดถึงนะครับ จะเป็นที่นะครับสนานาครับ นี่จะเป็นนาข้าวนึ่งนะป่อ ครับ เป็นข้าวนึ่งนะครับ ปูนะ
อ่า ถ้าน้ำมาก็ต้องใส่ยาง
กว้างไม่หรอกครับนี่
ก็บอกกว้างคนจะเอาตังคืน
<laughs>
แล้วมันแฝงเขาปาดเอาแฮมมี่เนี่ย
เปิ้นเฮ้ยให้อะไรไหมป่ะเป็นปีกะ
ไป
500
อะไรละพันแหน่เขาที่ว่าใจที่ว่ารัฐบาลที่มาถ่ายรูปกับกี้นี่นะ
ไปละพัน ครับ อุดหนุนชาวนาเนาะ
อุดหนุนชาวนาที่ไร่ละพัน ต้องมาถ่ายรูปยืนยันตัวตนแห่งกำก่อน
อ๋อ
แล้วแม่ป่าอู้ฟังเลยพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวน้องก็ไปต่อเอาไปเดียว
ครับครับ แม่ป่านี่นาแยกได้สุดปีเลยเนาะมีน้ำ
ปีหนึ่งได้2 ครั้งหรือจะทำสามก็ได้
อ๋อเป็น ห้องอย่างนาปัง
อันนี้คือนาปีมาทำนาปังได้
นาปี นาปังได้ตลอด
นาปังได้จากเสร็จนาปีแล้วก็ทำนาปังไง
อ๋อ เออมีเรามีเพลงเลย
อะไรอย่างนี้ หนุ่มอย่างพี่หรือจะไม่มอง เจ้าตึงพึง
นาทีก็ มาอยู่ที่ตรงหยาดครับจะปามาหอทุกท่านมาหอวิธีการ ซ้อมเข้านะครับของเจ้านาว่า วิถีชีวิตของเจ้านาเนี่ยเพิ่นอยากจะได้นะครับกว่าจะได้ สตางค์อุดหนุนจากรัฐบาลให้ละปันเนี่ยนะครับ นี่ก็จะพาทุกท่าน มาพอบรรยากาศนะครับ <laughs> น้องน้อยย่าหยาง
ถอนก้า
ถอนก้า
ถอนก้าไปซ่อมเขา
ซ้อมเข้า ถอนไปแล้วก็เอาไปลงปลูกใหม่เนี่ยครับ
ถอนเอาไปปลูกใหม่
อ๋อ อันนี้คือเปิดเอามาปักเตรียมไว้นี่ก่อนกะไม่ได้ปลูกแต่มาครับ
อันนี้ปลูกได้แล้วมัน ติมันว่างติมันบ่ออกแล้วเอาไปปลูกใหม่
อ๋อเอาไปอ๋อซ่อมส่วนตีมันตายมันอย่างนี้เนาะ
เอาไปซ่อม ที่ซ่อมที่มันตาย
ครับแล้วแย่อย่าได้ครับนี่เขย่า
เขย่า
วิธีปลูก
โลกขึ้น
นี่ก็ถอน
ไหนแม่ป่า
วิธีปลูก แล้วย่ำลงไปก็
มาใจรับปักลงไปเขาจะหู้ได้อย่างไรว่าตาใดมันต้อง
วิธีของชาวนาคือการปลูกนาเจ้า
แล้วตอกกับไม้อย่างครับ
ฮะ
ตอกให้หน่อไม้อย่าง
ดอกเอามามัดก้าเจ้า
อ๋อ
มัดแล้วเอาเป็นกำ
อ๋อต้องมาเป็นปุกก่อนค่ะ
เป็นปลูกก่อนได้แล้วเขาถึงจะมาปลูกเจ้า
มัดตัว
ไป
แล้วก็วางเลยไม่ต้อง
วางแล้วก็ปักต่อตัดติดๆให้
อ๋อเป็นแถวผมต้องถอยหลัง
เป็นแถว เดินหน้ายังแม่ป่าทำเมื่อกี้
นะ อาจารย์ไม่เนี่ย
อันน่ะ
นะครับ เราก็จะมาลงต้นกล้านะครับ
ถ้าจะอี้คือปักบ่แน่นนะเจ้าต้องปลูกให้มันแน่นๆนะเจ้า
โพสลงไปแน่นๆ
กดลงไปแน่นๆอันมันจะร้อยเนาะเจ้าเนาะมันจะตายแถวนี้แหละเนาะ
อ๋อ อันนี้แน่นอนไหม
แน่นละเจ้า
นี่เนาะยุมหนึ่ง
จุ่มลงไป
แน่นครับ
อันนี้คือมันแน่น <laughs> ไอ้มาเบี้ย
เฮ้ยมีเบียร์นะ
อ่ะ
เฮ้ยมีเบียร์นะ
เนี่ย อ้าว
นั่น
เอออันนั้น ปลูกมาก็เป็นแต่บ่ต้องไม่โห
นะครับก็จะมาลงต้นกล้านะ กว่าจะได้กินข้าวนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หนึ่งมาแล้วขายโลละ30ก็ ทุกอย่างนะครับเจ้านา ขึ้นมาได้ เฮ้ย ฮอน อีทขนาดนะครับ วันนี้เราก็จะมาภาคเบรกแม่ตอนกันก่อนมาเทาะ ของกินก่อนนะครับว่า วันนี้ไอทีพกไออย่างละห้อง บอยครับ นี่ก็เป็นห้างนะครับ กลางตรงนะครับของญาติไอทีเองนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมีแค่หมูนะครับ มีข้าวนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำพริกตาแดงนะครับวิถีชีวิต ง่ายๆนะครับแบบ ชาวนานะครับบ้านเราเปิดก่อนจะกินกันได้ครับสำหรับห้างนี้ที่มีไว้นะครับของคนเมืองก็มีไว้เพื่อพักผ่อนนะครับหรือว่า ยามตีพักเหนื่อยนะจากการเยี่ยนาเซตนะครับก็จะมานั่ง รับที่นี่นะครับหรือว่านั่งกินข้าวที่นี่นะครับแล้วก็บางทีแม่แรงก็หลังจากที่ เจ้าบ้านมาช่วยกันลงก้าข้าวหรือช่วยกันเกี่ยวข้าวก็จะมาสังสรรค์กันที่นี่ครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนเมืองเฮานะครับ วันนี้ไอทีก็พาทุกท่านมาหอบรรยากาศตามมาทุกคนมาแอวห้างนะครับ1 2ชะแดง ข้างกลางโต้งนะครับ ว่าเป็นจะได นี่ก็คือ
ยามเดียว
ต้นแก้วมังกรนะปอเนาะ
อ่าสวน
นี่ก็เป็นส่วนผสมผสานนะครับ ระหว่างตรงนั้นก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ตีปลูกเป็นแนวคันนาแล้วก็ตั้งร่มก็จะเป็น
นี่
ข้าวนะครับ
มีต้นปาล์มด้วย
แม่ปลาพยุงนี่ปลูกเหมือนหรือยังครับเนี่ย
ต้นปาล์มเนี่ยปลูกไว้4-5 ปีแล้ว
ปลูกได้3 ปี
3 ปีอ๋อสูงอยู่เนาะ5 เมตรเนาะ5-6 เมตรได้
ต้นนี้ไม่หนักกัน
อันนี้ลงพร้อมกันมาเลยครับพยุงอ่ะ
ลงพร้อมกันเลย
ก็เป็นแนวเกษตรผสมผสานนะครับสำหรับ ท่านที่บ่เคยเห็นนะครับ มีการปลูกเป็นนาข้าวนะครับ แล้วก็ ปลูกพยุงนะครับ กับปาล์มแซมนะครับ บนคันดินก็สามารถ ขายผลผลิต ได้ถึง3อย่างนะครับ ได้ถึง ข้าวนะครับ ได้ถึงพยุงแล้วก็
ให้ฝากสองเนื้อ
ได้เกาปาล์มตัว ใส่น้ำเย็นๆไหลๆนะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปเจียงของตอนที่2วันที่2 Day 2ก็จบแล้วนะครับ ก็ไอทีก็ขอ ปิดคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อพอบรรยากาศนะครับ ป่าดอย เจียงของกับเกาทุเรียนทำกรรม ครับก่อนเราจะปิก เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ แฮม2 ปีครับแฮม2-3 ปีมาพอกันว่า ไอทีจะได้กินทุเรียนหมอนทองที่เจียงของก่อนนะครับ นี่เลย รอติดตามกันต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยวปิกไปก็ น่าจะทำคลิปกระตำปลาข้ามตุต่อนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตข้ามแจ้หรือเซตข้ามรวดต่อไปเดี๋ยว จะเป็นเรื่องอะไรอย่าง ลูกเพจก็ทานรอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ